การศึกษาหา ค่า เอฟ ศูนย์ นะครับของอาหารวันนี้เราจะใช้ตัวอย่างอาหารที่เป็นข้าวผัดนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือตัวอย่างอาหารหลังจากที่เราเตรียมตัวอย่างอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องเตรียมก็คือถุง นะครับวันนี้เราจะใช้ถุงเพานะครับซึ่งจะต้องมีการเสียบเข็ม เอ่อเพื่อ ใช้ในการ บรรจุอาหารลงไปแล้วก็เสียบชิ้นอาหารที่เข็มนะครับซึ่ง อันนี้ก็ได้เตรียมตัวอย่างไว้เรียบร้อยแล้วนะครับสาสามารถที่จะไปดูจากวิดีโอ นะครับเรื่องเกี่ยวกับการเจาะ กระป๋องถุงเพาและขวดแก้วนะครับเพื่อใช้ในการศึกษาหาค่า เอฟ ศูนย์ ได้นะครับจากนั้นเราก็จะ เริ่มชั่งตัวอย่างอาหารนะครับโดย ครั้งนี้นะครับเราจะใช้ตัวอย่างอาหาร ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมซึ่ง จะประกอบไปด้วยเนื้อไก่นะครับเนื้อไก่เราก็จะใช้ประมาณสิบห้ากรัม นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็นข้าวผัดนะครับ อีก หนึ่งร้อยห้ากรัมนะครับก็จะรวมเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบกรัม นะครับ ตอนนี้ก็ชั่งเนื้อไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะ นำมาเสียบที่เข็มนะครับอันนี้จะเสียบให้ดูก่อนนะครับก็คือเอาเข็มข้างนอกนะครับเสียบก็ลักษณะ จะเป็นการเสียบคล้ายๆเสียบลูกชิ้นนะครับนั่นก็คือสมมติว่ามีไก่อยู่สาม ชิ้นนะครับ ก็เลือกมาแล้วก็เสียบลงไปสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชิ้นสุดท้ายนะครับให้ปลายเข็มอยู่ตรงกลางชิ้นเนื้อไก่อย่าให้ปลายเข็มโผล่มานะครับ อันนี้จะเป็นการเสียบเข็ม นะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการเสียบนะครับ เนื้อไก่ ที่ อยู่ในถุง นะครับที่มีเข็มอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เสียบในลักษณะที่สาธิตให้ดูตั้งแต่เบื้องต้นนะครับ นั้นต้องระมัดระวังชิ้นสุดท้าย นะครับให้ดี นะครับ โอเคพอเสียบ เข็ม เสียบเสียบเนื้อไก่ที่เข็มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะบรรจุข้าว ลงไป นะครับหนึ่งร้อยสิบห้ากรัมนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นขั้นตอนของการเลียนแบบอุตสาหกรรมจริงๆนะครับเช่นเวลาเขาทำข้าวผัดมีส่วนของข้าวมีส่วนของเนื้ออะไรต่างๆพวกนี้นะครับเขาก็จะเตรียม ส่วนที่เป็นเนื้อสัตว์แยกนะครับแล้วก็ส่วนที่ข้าวอีกส่วนหนึ่งเพื่อที่จะ ควบคุมนะครับปริมาณเนื้อ กับปริมาณข้าว ให้เท่ากันทุกถุง ครับ นี่ก็ชั่ง ข้าวนะครับ อีกหนึ่งร้อยห้ากรัม นะครับแล้วก็บรรจุ นะครับบรรจุ ลงไปในถุง นะครับต้องระมัดระวังอย่าให้ข้าว ไป ทำให้ชิ้นไก่ ที่อยู่ปลายเข็มของเราเนี่ย ขยับนะครับ ตรงนี้ต้องระมัดระวังด้วย ครับอันนี้ก็จะบรรจุลงไปจนกระทั่ง เต็มถุง นะครับจนกระทั่งข้าวหมดครับ หลังจากที่บรรจุ จนครบแล้วนะครับเราก็ เอาถุงไปปิดผนึก นะครับให้เรียบร้อยนะครับ ก็บรรจุอย่างนี้นะครับจนครบสิบถุง นะครับ ซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยในการศึกษาหาค่า เอฟ ศูนย์ นะครับเขาจะเผื่อน้ำหนักนะครับเผื่อน้ำหนักบรรจุ เอาไว้ อีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็คือสมมุติว่าเรา เราจะผลิตจริง นะครับใช้น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบกรัม นะครับในการศึกษาหาค่า เอฟ ศูนย์ เนี่ยอาจจะต้องเผื่อน้ำหนัก เป็น สักหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบกรัมนะครับเพื่อ ทำให้เกิดสภาวะที่เป็น worst case นั่นก็คือสภาวะที่ เอ่อเป็นกระบวนการผลิตที่ที่ ที่แย่กว่าปกติ นะครับ นั่นก็คือสมมุติว่าใน ในสายการผลิต มีการชั่งของคนงานเนี่ยบางครั้งนะครับมีความคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นนะครับซึ่ง มันก็จะมีผลทำให้น้ำหนักบรรจุของตัว Product เนี่ยอาจจะ มากเกินกว่าหนึ่งร้อย ยี่สิบกรัมที่เราต้องการไป นะครับเราก็อาจจะต้องเผื่อตรงนี้ไว้นะครับ ครับจากนั้นนำถุงที่บรรจุข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าเครื่องปิดผนึกนะครับเครื่องปิดผนึกก็จะปิดผนึก ถุงของเรา นะครับทำให้ เกิดรอยซีลที่ดีไม่รั่วซึมนะครับ อันนี้ก็ จะเป็น ลักษณะของถุงที่ผ่านการปิดผนึกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองตรวจสอบดูนะครับว่ารอยซีลดีหรือเปล่านะครับก็จะมีอุปกรณ์ในการตรวจสอบนะครับก็ จะเสียบเข้าไปที่บริเวณรอยซีลแล้วก็ลองลองขีดดูนะครับก็จะเห็นว่ารอยซีลรอยปิดผนึกแน่นสนิทดี นะครับ ดังนั้นเราก็จะเรียงตัว ดัมมี่เพานะครับลงไปในตะกร้าก่อนนะครับจากนั้นเราก็จะเรียงตัว Product นะครับซึ่งจากคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ศึกษาการกระจายความร้อนในหม้อนึ่งฆ่าเชื้อแล้วนะครับก็พบว่าชั้นที่อยู่ตรงกลางความร้อนเข้าไปได้ ช้าที่สุดนะครับ เราก็ จึงวางตัว Product ที่ต้องการศึกษาหาค่า เอฟ ศูนย์ เนี่ยอยู่ในชั้นตรงกลางก็คือชั้นที่ห้านะครับ ครับก็เสียบแล้วก็ใช้หมุนนะครับใช้หมุนยึดโดยการหมุนถุงนะครับเราจะไม่หมุนที่สายเทอร์โมคัปเปิลเพราะว่าจะมีผลทำให้สายเนี่ยบิดเป็นเกลียวแล้วก็อาจจะขาดเสียหายได้นะครับ เราก็ บิดให้ยึด ถุงเพากับสายเทอร์โมคัปเปิลเข้าด้วยกันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็นำไปเรียง ไว้ ในตะกร้านะครับทำอย่างนี้จนครบสิบถุง นะครับสิบถุง นะครับ นะครับก็ เรียง ถุงที่เสียบสายเทอร์โมคัปเปิลเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับลงให้เต็มชั้นนะครับจำนวนสิบถุงด้วยกัน นะครับ จากนั้นก็เรียง dummy can dummy pouch นะครับซ้อนทับไปจนกระทั่งเต็มตะกร้านะครับ ครับหลังจากเรียง ถุงเพาจนเต็มตะกร้าแล้วนะครับก็จะนำ เข้าสู่หม้อนึ่งฆ่าเชื้อนะครับ ครับแล้วก็ปิดฝาหม้อนึ่งฆ่าเชื้อล็อกให้แน่น นะครับ แล้วก็ นะครับนำสายเทอร์โมคัปเปิลอีกด้านหนึ่งนะครับต่อเข้ากับเครื่องบันทึกอุณหภูมิ นะครับส่วนที่เครื่องควบคุม ตู้ควบคุมหม้อนึ่งฆ่าเชื้อ ก็จะใช้โปรแกรม การฆ่าเชื้อ เดิมที่เราเคยศึกษา การกระจายความร้อนใน หม้อนึ่งฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็โดยที่ step ที่หกนะครับเราจะเปิด เราจะเซตให้เวลาในการฆ่าเชื้อ นะครับ นานกว่าปกตินะครับจนกว่า ยกตัวอย่างเช่นวันนี้เราจะเซตที่ เวลา การฆ่าเชื้อนะครับการฆ่าเชื้อ เราก็จะใช้โปรแกรมเดิมที่ใช้ในการศึกษา การกระจายความร้อนในหม้อนึ่งฆ่าเชื้อโดย step ของการฆ่าเชื้อนะครับเราจะเซตเวลา เผื่อไว้นะครับ step ที่หกนะครับก็คือ step ของการฆ่าเชื้อนะครับ จะเซตเวลาเผื่อไว้ประมาณ สี่สิบนาที นะครับ โอเคนะครับงั้นโปรแกรมของเรานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะมี step หนึ่งถึง step ห้า เป็น come up นะครับโดยที่อุณหภูมิเวลาและความดัน ตามโปรแกรมที่เราเซตนะครับ แล้วก็ step หกก็คือขั้นตอนการฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็ step เจ็ด ถึง step สิบนะครับก็คือขั้นตอนของการ cooling ครับ อพอเสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราก็ จะ run โปรแกรมการฆ่าเชื้อนะครับแล้วก็ เก็บข้อมูลนะครับจาก Data Logger ต่อไปนะครับซึ่ง ก็จะ คำนวณนะครับ ค่า เอฟ ศูนย์ โดยวิธี General Method นะครับระหว่างที่เราเก็บข้อมูลแต่ละนาทีที่เครื่อง เอ่อปริ้น อุณหภูมิออกมาให้เรานะครับ ตามผลการทดลองนะครับที่จะแนบต่อไปในไฟล์ Excel นะครับ ใส่ก๊าซ